สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ปุยเอาหมูปิ้งนมสดมาฝากค่ะ นี่ค่ะ อยากกินก็ทำเองได้นะคะ ไปชมกันเลยว่า ทำอะไรยังไงบ้างนะคะ ส่วน น้ำหมักปุยก็บรรยายไปในคลิปนี้แหละค่ะ นะคะ ไปชมกันเลยค่ะ นี่ค่ะทุกคนวันนี้เราก็จะมาทำหมูปิ้งกันนะคะ หมูปิ้งนมสดนะคะ นี่ก็เป็นเนื้อหมูนะคะ ประมาณ1 กิโลกรัมนะคะ ที่ปุย ไปซื้อมาจากซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ แล้วก็จะมา หั่นไว้แบบนี้นะคะเพื่อนๆนี่ค่ะ นี่ค่ะ ก็หั่น เป็นชิ้นไม่ต้องหนามากนะคะ ไม่ต้องใหญ่มากนะคะ ไว้สำหรับทำหมูปิ้งนั่นเองนะคะ นี่ก็เป็น น้ำหมักนะคะ ก็จะมีน้ำตาลปิ๊บ2 ช้อนโต๊ะนะคะ น้ำมันหอย1ช้อนโต๊ะ แล้วก็พริกไทยตามใจชอบนะคะ เกลือครึ่งช้อนชานะคะ แล้วก็ผงปรุงรสอีก 2 ช้อนชานะคะเพื่อนๆ แล้วก็น้ำมันพืชอีก1ช้อนโต๊ะนะคะ คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ อันนี้ก็คือนมนะคะ นมที่ปุยใช้คือนมที่ใส่กาแฟอยู่ที่นี่นะคะ เขาก็จะมีความเข้มข้นนะคะ แล้วเราก็ จะเอาน้ำนี้ไปหมักในหมูนะคะ หมักไว้ประมาณ 8 ชั่วโมงถึง 10 ชั่วโมงนะคะ ที่ปุยทำนะคะ เนื้อหมูก็จะออกมา กลมกล่อมค่ะ แล้วเราก็นี่ค่ะเพื่อนๆ มาเสียบ ไม้กันเลยนะคะ นี่ค่ะ ปุยก็จะเสียบไว้แบบนี้นะคะ แล้วเราก็ จะนำไปย่างแล้วก็เก็บไว้นะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ ปุยก็เสียบไปเรื่อยๆ ก็ประมาณกิโลหนึ่งนะคะเพื่อนๆ นี่ เสียบไว้เดี๋ยวเราก็จะไปย่างไว้ แล้วก็ เก็บแพ็คไว้นะคะ ในช่องฟิตนะคะหรือจะ กินตอน ย่างใหม่ๆก็ได้นะคะ แต่ว่าปุยทำไว้บางทีก็ เพื่อที่จะ เอาไว้เวลาที่เราอยากกิน นะคะ ส่วนอันนี้ก็ ทำไว้เผื่อลูกชายด้วยนะคะทุกคน เพราะว่าจะเป็น เทศกาลคริสต์มาสแล้วเขาก็จะมาเยี่ยม เรานะคะ มาทานข้าวกับเราบางทีเขาก็ เอาหมูปิ้งเนี่ยไป ถ้ากลับไปทานด้วยหรือ จะไปร่วมสังสรรค์กับเพื่อนฝูงในวันปีใหม่นะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆเราก็จะเสียบไม้ไปเรื่อยๆแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ อันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคนนี่เห็นไหมคะ ก็จะอยู่ประมาณนี้ค่ะนี่ก็จะเป็น ไม้หมูปิ้งนะคะหมูปิ้งนมสดที่ ปุยเสียบแล้วเรียบร้อยนะคะเดี๋ยวเราจะไปย่างกันเลยนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะเราก็ใส่เตานะคะใส่หม้อ ไร้ควันนะคะหม้อไร้น้ำมันนะคะนี่ค่ะใส่ไปแล้วเราก็ กดไปค่ะ กดเลือก โปรแกรมนะคะปุยก็เอา เป็น โปรแกรมเนื้อย่างนั่นเองนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะทุกคนย่างออกมาก็จะอยู่ประมาณนี้นะคะเดี๋ยวปุยก็จะทำการย่างต่อไปจนเสร็จนะคะแล้วเราก็รอให้เย็นแล้วก็เก็บไว้นะคะ เดี๋ยวจะชิมบ้างสักไม้สองไม้ค่ะ นี่ค่ะหมูปิ้งเราก็เสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะก็จะอยู่ประมาณนี้ค่ะ ปุยได้กลิ่นหอมเชียวนะคะทุกคนนี่วันนี้เอาหมูปิ้งนมสดมาฝากเพื่อนๆนะคะ หวังว่าจะเป็นที่ชื่นชอบของเพื่อนๆนะคะลองไปทำเอง ก็อร่อยเหมือนกันค่ะทุกคน สำหรับคลิปนี้ปุยก็ฝากไว้แค่นี้ค่ะสวัสดีค่ะทุกคน